สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุกันนะคะ นั่นก็คือ ภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือที่หลายคนเรียกว่าปัสสาวะเล็ดค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะ ส่งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุลดลงค่ะ ผู้สูงอายุหลายท่านนะคะ อาจรู้สึกอายและหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม เพราะกลัวว่าปัสสาวะจะเล็ดโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณยายเลี่ยงที่จะไม่ออกไปพบปะกับเพื่อนๆ เพราะกลัวว่าอาการจะกำเริบ จนทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว และอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ
ก็คือต้องไปหาแบ่งเลขใช่ค่ะแล้วเยอะมาก เยอะ
ภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่มีหลายประเภทค่ะ ซึ่งแต่ละประเภทนะคะ มีสาเหตุและอาการที่แตกต่างกันไปดังนี้ค่ะ 1. Stress incontinence มักเกิดขึ้นเมื่อมีแรงดันในช่องท้องเพิ่มขึ้น เช่น ไอ จาม หรือหัวเราะ ทำให้ปัสสาวะเล็ดโดยไม่ได้ตั้งใจ 2. Urge incontinence ค่ะ คือรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างรุนแรงและฉับพลันจนกลั้นไม่อยู่ มักเกิดจากภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวผิดปกติ 3. Overflow incontinence เกิดจากปัสสาวะค้างในกระเพาะปัสสาวะมากเกินไป ทำให้ปัสสาวะไหลซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว และ 4. Functional incontinence ไม่ได้เกิดจากปัญหาของระบบทางเดินปัสสาวะโดยตรง แต่เกิดจากข้อจำกัดทางด้านร่างกาย เช่น เคลื่อนไหวลำบาก ทำให้ไปเข้าห้องน้ำไม่ทันค่ะ แม้ว่าปัญหาเหล่านี้นะคะ จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ก็สามารถจัดการได้ด้วยการปรับพฤติกรรม การฝึกบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมค่ะ ท่าฝึก Kegel Exercise สำหรับผู้สูงอายุมีทั้งหมด 4 ท่าดังนี้ค่ะ ท่าที่ 1 นอนหงาย ชันเข่าขึ้น หายใจเข้าออกช้าๆ พร้อมขมิบก้นค้างไว้ 5-10 วินาทีแล้วคลาย ท่าที่ 2 นอนหงาย วางขาพาดเก้าอี้ หายใจเข้าออกช้าๆ พร้อมขมิบก้นค้างไว้ ท่าที่ 3 นอนหงาย ยกขาทั้งสองข้างขึ้น ให้เข่าและสะโพกงอเป็นมุม 90 องศา หายใจเข้าออก และขมิบก้น ท่าที่ 4 ยืนกางขาเล็กน้อย หายใจเข้าออก พร้อมค่อยๆ ย่อตัวลง และขมิบก้นไปพร้อมกัน ฝึกทำวันละ 10-15 ครั้งต่อเซต และทำเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และลดอาการปัสสาวะเล็ด และทำให้ชีวิตของผู้สูงอายุมีความมั่นใจขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณยายก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ ออกไปเดินเล่นกับหลาน หรือสามารถพบปะเพื่อนฝูงได้ตามปกติค่ะ ภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย หากดูแลอย่างถูกต้อง คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นได้ค่ะ วิธีดูแลและป้องกันภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่มีดังนี้ค่ะ 1. ปรับเปลี่ยนอาหารและเครื่องดื่ม ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลม รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอาหารรสจัด เพราะสิ่งเหล่านี้อาจกระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น 2. หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ปัสสาวะบ่อย ควรดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำปริมาณมากในช่วงเวลากลางคืน เพื่อลดความถี่ในการปัสสาวะ 3. ใช้แผ่นรองซับหรือปรึกษาแพทย์ หากอาการยังไม่ดีขึ้น ผู้สูงอายุสามารถใช้แผ่นรองซับเพื่อเพิ่มความมั่นใจ หรือไปพบแพทย์เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติม 4. หากอาการรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อวางแผนการรักษา ในบางกรณี แพทย์อาจแนะนำการรักษาเฉพาะทาง เช่น การใช้ยา หรือการทำกายภาพบำบัดเพื่อช่วยบรรเทาอาการ 5. ฝึกออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน หรือ Kegel Exercise การออกกำลังกายแบบเคเกลช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และลดอาการปัสสาวะเล็ดได้ค่ะ